ไม่ได้แล้วบางลูก
เอาอะไรไม่เข้าท่าเลยโอ นอน
น้ำใช้ได้แล้ว
แต่ว่ายังยังเคาะเคาะแล้วดูเป็นไงครับ
ใช้ได้แล้ว
ไม่มีกระสอบนะ มีไหม
เอา
อ๋อเขาไม่โยนนี่เนาะ
จนเชือก
อ๋อ
เนี่ยมันจะดังคู่คู่คู่มันจะเบา
อืม
เสียงมันจะไอ้นี่เลย
อืมโป่ง
ลองไปขูดดูลูกที่แบบมันยังเขียวๆอยู่มันจะแน่น
มันทึบเสียง เสียงจะทึบทึบ
น้ำมันช้อนหมดแล้ว ไม่ได้เอาตะกร้านั่นมาด้วย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อนครับ
ต้องวิเคราะห์หลายอย่างครับยิ่งถ้านี่ด้วย ถ้าฝนตกตกอะ
ทะเลาะกันมัน โอ้โห ของคืนมึงกูด มาเลย
ไม่มัน
หมอนเหรอ
มันหลอกครับ
เพิ่งร่วงเมื่อกี้เลยนะ
อืม
อ่ะทางนู้นกันเลยครับ
เอานี่ไงนี่ไงก็ถ่ายนี่ก่อน
อืม อืมสุดยอดอ่ะเชิญครับ
เชิญครับ
พี่
ผมครับ
ขอบคุณครับโหอุ้มเข้าไปเราก็คิดว่าเข้าไปทำอะไรนี่ขนาดมันเพิ่งหล่นนะเนื้อมันยังแน่นดีอยู่เลยอะ หล่นธรรมชาติอ่ะคุณลุงลองชิมดู
คนละเม็ด
ตั้งแต่เช้าทุเรียน กลางวันทุเรียนเก็บทุเรียนก็ยังทุเรียนอยู่
รสชาติมันเป็นยังไงแค่นั้น
อ๋อ
ลองชิมดูก่อน
ส่งตรงจากมือ
เจ้าของก็ไม่ได้ชิมหรอก <laughs> เมื่อวานเนี้ย ผ่าให้ลูกสาวก็ลูกสะใภ้ มันลูกมันเล็กนะ
อืม อืมรสชาติดีอ่ะนี่ขนาดหล่นเองนะเนี่ย
หวานหวานมัน
อืมอร่อย อร่อยมาก และเม็ดลีบมากเลยดูดิ
พอดีหล่นมาให้ชิมพอดี
มีไหม คนที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่กินทุเรียน
เม็ดรีบมาก โอ้
บางคนว่า โอ้ยกลิ่นมันอะไร
น้องสาวพี่พลไง นุ่มๆหน่อยก็สองคืน เอา มาด้วย
เนี่ยหักแล้วมันไม่ทำเสาให้มันใหม่ แล้วให้มันนอน
หาไม่ได้
ทำไม่ได้อะไรอะเอาอย่างอื่นมาทำเสาให้มันใหม่
อะ ต้องไม่แกน
อย่างนู้นก็หัก เวลาปวด เดี๋ยวก็นอนลาบ
นี่นี่ใบอะไรใบพลูครับ
ใบพลูค่ะ
ใบพลู
เดี๋ยวไปนั่งตรงปลายไม่ได้
ทำไมความ
ต้องนั่งริมเนี้ยได้
ไม่มีล้อ
ที่น้ำมันแพ้ ไม่รู้ว่าน้ำไหม้คั่ว ปิงโตกูก็ตัดแล้ว
ใช่ครับ ดูหลายๆอย่างรวมกัน
เออ
อืม มันจะกลับอยู่แล้ว
ไปเลยไปเล่นกับข่าวเลย ข้าวสวย
หนีไปไหนแล้วสวยดูดิ
นี่นี่กลับบ้านแล้ว
เออหนีลงน้ำว่ายตัวเล่ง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  หัวหัว
ยิ่งด้าได้ยิ่งแล้วเลยเราวิ่งห่างโดงกลับบ้านคนเพื่อน ไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละ
ไม่มา ไม่มาทำไมเขาจะกลับบ้านแล้วนะ
ไม่กู้เลยอ่ะ นี่
ยังตึบอยู่เลย
อ่า
อีกสักสองวัน แต่หนามมันเริ่มไหม้แล้วหนามชอนแล้ว แต่ยังแน่นๆอยู่ มันหล่นสักลูกนึง
ยังยัง แต่ว่ามันไล่เรียกกันนะ
อ่าใกล้แล้ว
จะเริ่มปลูกแซม
เขาโจอ่ะ
อันนี้
ฟังไม่ออกเลยคุณลุง
อันนี้แน่นๆนะ
มันต้องปลูกในร่ม
อันนี้ไม่
อืม
นั่นไงเขาก็เริ่มปลูกแซมๆไป
อืม
อืมแล้วปลูก
อันไหนได้
แต่ว่าปลูก
อันนี้
อันนี้ได้เพราะ
อืม
เนี่ยเสียงมันดังกว่าอันนี้
เออครับใหญ่
อันนี้กูดกูดกูด
ใหญ่มั่งแล้วแต่
มันโพงๆกว่า
อันนี้กูดกูดอันนี้กูด
แต่ปีนี้มันแรงลองดูแล้ว
อันนี้แบบแน่นๆเลย ไม่มีเสียงสะท้อน อันนี้มันจะมีเสียงความความโพงมากกว่า
มี
โอ้โหผมฟังแทบแยกไม่ออกเลยนะ
ทีนี้พอ
เมื่อวาน
สัมผัสมันจะรู้มันจะ
อือฮึอันนี้กูดกูด
อันนี้มันแบบ
กูดกูดอันนี้ very good
เออใช่ อันนี้ no
ไป
แน่นปี
อ๋อที่นี่ลูกไม่โตแต่มันกรอบ
หมายถึงจันทร์มันไม่มีไม่มีแล้วเงาะจันทร์ไม่มี
สงสัยจะน้อยมาแปลที่ยายเผยค่ะ
ไม่รู้สิเสียงรถ
มาด้วย เอาถูกมาด้วย ฮะ
มาทำอะไรที่เลยข้างหน้า
ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวฝากไปให้อาจารย์นะ
เด็กอุ้ยอุ้ยอุ้ย เคาะทุกลูก
เช็คครับตัดวันนี้ไม่ได้ก็อีกสองวันตัดได้
อืม เพราะเราไม่ป้ายยาเราต้องทำแบบนี้ใช่ไหมเหนื่อยหน่อย
ใช่ครับ เหนื่อยจะได้นี่
คุณภาพ รักษามาตรฐานเราไว้
ใช่ถูกต้อง ตัดเอาพอประมาณครับไปดมที่ขั้ว
ก่อน อ่าดมที่ขั้ว
เนี่ยตรงตรงเนี้ยบนขั้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆ
อือฮึ อืม
ใช้ได้
อ่าสอง
สองบีบหนาม
บีบน้ำ
เนี่ยหนามมันจะ บีบแล้วแบบมันเด้งๆเข้าหากันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อันนี้คือใช้ได้
อ่าแล้วก็
สาม
สาม ถ้าตามันห่างเอาเล็บจิกลงไปตรงเนี้ยระหว่างร่องครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะยุบลงไปครับ
อ๋ออ่าฮะ
แล้วก็
สี่เการูป
สี่ เนี่ยได้ยินเสียงไหมมันจะต้องคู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 
เสียง เสียงมันมีพรอง อืม
เหมือนเราดีดแตงโมเลยเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้ามันยังไม่สุกมันจะแน่นๆเลย
อันนี้คือใช้ได้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ปริงดูปิง
ดูปิง
ห้า
ปิงอันเนี้ยหลุดไปแล้ว
อ่าดูปิงอันนี้คือหลุดคาต้น คือสุกคาต้น
ใช่สุกสุกเลย
ก็คือปักตะกร้ออันนี้
ใช่ครับ
โอเค คอสดูทุเรียนระยะสั้นง่ายๆหึ
แล้วก็ อันนี้ง่าย
อะไรเอ่ยเคาะ
สุดท้ายเคาะ
อ่าปุเสียงชัดเลยว่ามันโล่ง
ปูปู
อืมโอเค อันนี้คือแบบมาตรฐานเลยนะเขาทำอย่างนี้กัน
ใช่ครับอันนี้มาตรฐานที่เขาใช้กัน
แต่ทุใช้กับทุเรียนแต่ละที่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้
บางที่
บางคนก็ดูร่องหนาม
ครับอืมดูร่องน้ำ
ร่องหนามในนี้เป็นสีน้ำตาลแต่บางทีมันเป็นสีมันไม่ออก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เนี่ยอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยน้ำตาลเพราะฉะนั้นต้อง
ครับ ต้องบีบดูเช็คอ๋อ
บีบ
อันนี้คือทำอะไรครับคุณลุง
ฟังเสียง
ฟังเสียงมันยังไง มันต่างหรือเหมือนยังไง
ความสุขสุขคือเสียงผม
ต่างมาก อันนี้คือเสียงความสุข โอ้ถ้าเวลาเขาคืนความสุขเขาจะดังอย่างนี้ฮะ
ใช่ นี่นี่ตัวไม่พายลองชิมเดี๋ยวก็
<laughs> คุณลุงรับมุกด้วย นี่นี่พี่หมู มาถ่ายตรงนี้กำลังจะปอกให้กิน มาแล้วมันต้องมีตรงนี้แล้ว มันต้องอยู่ตรงนี้แล้ว